เรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson ซี วี เอ็น เจ็ดสิบ เป็นศูนย์บัญชาการควบคุมการรบกลางทะเล ควบคุมการรบทั้งใต้น้ำ บนน้ำ และกลางอากาศ เป็นเรือรบขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ประจำการมาแล้วมากกว่า สี่สิบสาม ปี ดาดฟ้าเรือสามารถให้เครื่องบินทำการขึ้นลงในเวลาเดียวได้พร้อมกันมากถึงสองลำ ทำให้ขึ้นบินได้มากกว่าวันละ แปดสิบ ลำ การเทียบท่าครั้งนี้ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีสำหรับประเทศไทย กับความสัมพันธ์ที่ยาวนานมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ ปี ไทยสหรัฐอเมริกา กับกองเรือรบที่ทรงพลังที่สุดในโลก อีกทั้งทำให้เศรษฐกิจเมืองพัทยาคึกคัก เพราะกำลังพลมากกว่า ห้าพันสี่ร้อย นาย ได้ท่องเที่ยวพักผ่อน กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองพัทยา จนผู้ประกอบการทั้งผับบาร์ต่างยิ้มร่า ต้อนรับกันอย่างอบอุ่น แม้จะเป็นห้วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เป็นเจ้าภาพที่ดีของคนไทย เสริมภาพลักษณ์พัทยาเมืองท่องเที่ยว ให้สมกับสวรรค์บนดิน ที่นักท่องเที่ยวต่างชาติได้ขนานนามเอาไว้ เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz เดินทางเทียบท่าที่ท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันยี่สิบห้า USS Carl Vinson ซี วี เอ็น เจ็ดสิบ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz ระวางขับน้ำ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ตัน รองรับลูกเรือได้มากกว่า หกพัน นาย มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์กองทัพเรือสหรัฐ โดยเคยปฏิบัติภารกิจในสงครามที่สำคัญ เช่น สงครามอ่าวเปอร์เซีย สงครามอิรัก สงครามอัฟกานิสถาน รวมถึงภารกิจด้านมนุษยธรรม เช่น การช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในเฮติ ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือบรรทุกเครื่องบิน ขวัญใจชาวอเมริกัน และมีส่วนสำคัญในการแสดงแสนยานุภาพของกองทัพเรือสหรัฐ ขนาด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อย ตัน ยาว สามร้อยสามสิบสองจุดแปด เมตร กินน้ำลึก สิบเอ็ดจุดสาม เมตร กว้างสุด สองร้อยห้าสิบสอง ฟุต หรือ เจ็ดสิบหกจุดแปด เมตร ระบบขับเคลื่อน ใช้เครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ สอง ชุด Westinghouse เอ โฟร์ ดับเบิลยู ใช้ยูเรเนียมเสริมสมรรถนะ หรือ เอช อี ยู เก้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พร้อมกังหันไอน้ำ หรือ steam turbine ถึง สี่ ชุด และใบจักร สี่ ชุด ให้กำลังสูงสุดถึง สองแสนหกหมื่น แรงม้า ความเร็วสูงสุด สามสิบ นอต หรือ ห้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง พิสัยเชื้อเพลิงไม่จำกัด สามารถปฏิบัติการได้นาน ยี่สิบ ปี โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิง ระบบยุทโธปกรณ์ ระบบยิงขีปนาวุธนำวิถี เอ็ม เค ห้าสิบเจ็ด วัสิบสาม Sea Sparrow Launcher จำนวน สอง แท่นยิง แท่นยิงละ แปด ลูก ระบบป้องกันระยะประชิด ฟาลัง ซี ไอ ดับเบิลยู เอส จำนวน สอง ชุด ระบบยิงขีปนาวุธนำวิถี เอ็ม เค สี่สิบเก้า แต่ละระบบบรรจุขีปนาวุธแบบ อาร์ เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งหก Rolling Airframe Missile จำนวน ยี่สิบเอ็ด ลูก ปืนกลอัตโนมัติ เอ็ม เค สามสิบแปด ขนาด ยี่สิบห้า มิลลิเมตร ตัวเรือติดตั้งเกราะแบบเคฟลาร์หนา สองจุดห้า นิ้ว หรือ หกสิบสี่ มิลลิเมตร ในบริเวณจุดที่สำคัญ บรรทุกอากาศยานทั้งปีกหมุนและปีกตาย จำนวน แปดสิบห้าถึงเก้าสิบ ลำ ได้แก่ ฝูงบินขับไล่โจมตี วี เอฟ เอ ทู Strike Fighter Squadron ทู Bounty Hunter ประจำการด้วยเครื่องบินขับไล่สองที่นั่ง เอฟ เอ สิบแปด เอฟ Super Hornet ฝูงบินขับไล่โจมตี วี เอฟ เอ เก้าสิบเจ็ด Strike Fighter Squadron เก้าสิบเจ็ด Warhawk ประจำการด้วยเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว Lockheed Martin เอฟ สามสิบห้า ซี Lightning ทู ฝูงบินขับไล่โจมตี วี เอฟ เอ หนึ่งหนึ่งสาม Strike Fighter Squadron หนึ่งหนึ่งสาม Stinger ประจำการด้วยเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว Boeing เอฟ เอ สิบแปด อี Super Hornet ฝูงบินโจมตีขับไล่ วี เอฟ เอ หนึ่งเก้าสอง Strike Fighter Squadron หนึ่งเก้าสอง Golden Dragon ประจำการด้วยเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยว Boeing เอฟ เอ สิบแปด ดี Super Hornet ฝูงบินโจมตีอิเล็กทรอนิกส์ วี เอ คิว หนึ่งสามหก Electronic Attack Squadron หนึ่งสามหก Gauntlet มีเครื่องบินโจมตีสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Boeing อี เอ สิบแปด จี Growler ฝูงบินแจ้งเตือนทางอากาศ วี เอ ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่งสาม Black Eagle Northrop Grumman อี สอง ดี Advanced Hawkeye ฝูงบินพหุภารกิจส่งกำลังบำรุงกองเรือ วี อาร์ เอ็ม สามสิบ Fleet Logistics Multi-Mission Squadron สามสิบ Titan ประจำการด้วย Bell Boeing ซี เอ็ม วี สองสิบสอง บี Osprey ฝูงบินเฮลิคอปเตอร์รบทางทะเล เอช เอส ซี สี่ Helicopter Sea Combat Squadron สี่ Black Knight ประจำการด้วยเฮลิคอปเตอร์ Sikorsky เอ็ม เอส หกสิบ เอส Nighthawk และฝูงบินเฮลิคอปเตอร์โจมตีทางทะเล เอช เอส เอ็ม เจ็ดสิบแปด Helicopter Maritime Strike Squadron เจ็ดสิบแปด Blue Hawk ประจำการด้วยเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำ Sikorsky เอ็ม เอช หกสิบ อาร์ Seahawk โดยก่อนหน้าที่จะเดินทางมาเยือนท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีประเทศไทย ได้แวะจอดเทียบท่าณประเทศมาเลเซีย เรือบรรทุกเครื่องบินชั้น Nimitz การเดินทางเยือนไทยครั้งล่าสุดของเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Carl Vinson ยังได้มีการแสดงการสาธิตการฝึกปฏิบัติทางอากาศ การฝึกปฏิบัติของอากาศยาน ประจำเรือต่างๆให้ตัวแทนรัฐบาลไทย และนายทหารกองทัพเรือไทย ได้ชมถึงความสัมพันธ์อันแข็งแกร่งและยาวนานของทั้งสองประเทศ ในช่วงนานาสาระจะพาไปรู้จักกับกระเบื้องสุดล้ำที่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากการเดินเหยียบจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามรับชมต่อเลยครับ สตาร์ทอัพจากประเทศอังกฤษจึงได้คิดค้นแผ่นกระเบื้องสุดล้ำที่ช่วยให้คุณสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้จากคนเพียงคนเดียวแค่การเดินผ่าน ลอเรนซ์ คัมเบล มีแนวคิดที่ต้องการหาแหล่งพลังงานที่สามารถหมุนเวียนมาใช้ซ้ำได้เพื่อลดการใช้พลังงานจากฟอสซิล ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก โดยในทุกวันระหว่างที่เขาเดินทางไปมหาวิทยาลัยต้องผ่านสถานีวิกตอเรีย ซึ่งเป็นสถานีรถไฟขนาดใหญ่ของเมืองลอนดอนประเทศอังกฤษมีผู้ใช้บริการมากกว่า เจ็ดสิบห้า ล้านคน เขาจึงเกิดแนวคิดที่ว่าหากเราสามารถสร้างพลังงานจากการเดินของผู้คนจำนวนมากได้คงเป็นเรื่องที่ดี และนี่คือจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมที่มีชื่อว่า พาวิเจน พาวิเจนคืออะไร คือแผ่นปูพื้นอัจฉริยะที่เมื่อถูกเหยียบมันจะเคลื่อนไหวไปมาประมาณ สิบ มิลลิเมตร การเคลื่อนไหวตัวนี้เอง ทำให้เกิดการสร้างกระแสไฟฟ้าโดยให้พลังงานประมาณ สาม จูลต่อการก้าวเดิน หรือประมาณ ห้า วัตต์ต่อเนื่อง ในขณะที่มีคนเดิน ไฟฟ้าจะถูกนำไปใช้กับป้ายไฟในบริเวณนั้น และในช่วงกลางคืน กระแสไฟฟ้าที่เก็บไว้ในแบตเตอรี่จะถูกนำมาใช้กับเสาไฟสาธารณะ นอกจากการผลิตไฟฟ้าแล้ว พาวิเจน ยังมีระบบช่วยเก็บข้อมูลการเดิน โดยทำงานผ่านการเชื่อมต่อบลูทูธ ซึ่งทำให้เราสามารถทราบได้ว่าการเดินนั้นสร้างพลังงานไปเท่าไหร่ และการเดินทั้งหมดนั้น สามารถสร้างพลังงานทดแทน หรือสร้างไฟฟ้าได้มากน้อยเพียงใด ปัจจุบันพาวิเจนได้ติดตั้งไปแล้วทั่วโลก และใครที่อยากเห็นกระเบื้องสุดล้ำในประเทศไทย ก็สามารถหาดูได้ที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง True Digital Park และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Brujo. O sea, yo no puedo hacer así y te puedo.